วิธีในการทำให้ผู้ชายใส่ใจเราครับ ในการศึกษาตีพิมพ์นะครับเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2023 นะครับนักเขียนนะครับจากรัฐนิวเจอร์ซีย์นะครับเขาได้อธิบายว่าการทำให้ผู้ชายหลงรักเนี่ยนะครับต้องทำให้ผู้ชายรู้สึกนะครับถึง 5 ข้อนี้เสียก่อน เราจะต้องทำให้ผู้ชายเกิดความตื่นเต้นให้ได้มากที่สุดครับเพราะอะไรครับเพราะเพศชายเสพติดสารโดปามีนมากกว่าเพศหญิงครับทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าในการคบหากันเขารู้สึกว่ามันมีความสงบนะครับมันไม่ได้มีการโหวกเวกโวยวายการจ้องจับผิดต่างๆทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าเอ้ยมันมีความวูบวาบนะครับรู้สึกว่า เราเนี่ยน่าหึงหวง ผู้ชายต้องรู้สึกว่าการคบหากับผู้หญิงครั้งนี้เหมือนกับว่าไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนเลย เขาต้องรู้สึกว่าผู้หญิงน่าทนุถนอม ซึ่งเราจะต้องทำให้ความคิดของผู้ชายเนี่ยรู้สึกถึง 5 อย่างนี้ครับ และจะทำให้เขาใส่ใจเรามากขึ้น จงทำให้สมองของผู้ชายคุ้นชินกับเราครับ โดยการ 1ครับเล่าเรื่องที่เรามีความผิดพลาดให้เขาฟังครับ เช่นวัยเด็กเนี่ยฉันเคยผิดพลาดอย่างนั้นนะฉันเคยผิดพลาดอย่างนี้ฉันเคยหกล้มหัวคะมำฉันอายอายนะครับเล่าเรื่องผิดพลาดของตัวเองครับเพราะเวลาเราเล่าเรื่องผิดพลาดของตัวเองเนี่ยมันทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าเราเป็นคนที่เปิดเผย เราไม่ได้มีอะไรปกปิด หรือว่าเราไม่ได้เล่าแต่ว่าเนี่ยเรื่องที่ฉันเก่ง แต่ว่าการที่เราเล่าเรื่องผิดพลาด มันทำให้อีกฝ่ายรู้สึกดีกับเรามากกว่าครับ2ครับเล่าเรื่องวัยเด็กของเราให้ฟังครับว่าชีวิตวัยเด็กของเราเป็นยังไงบ้างนะครับหรือ3ครับเล่าเรื่องตลกให้เขาฟังครับซึ่งสิ่งนี้ก็จะทำให้เขารู้สึกว่ามีการผ่อนคลายมากขึ้นครับเวลาอยู่ใกล้เรา มันไม่เหมือนกับว่าเราเนี่ยจู่โจมเขาเกินไปครับแต่มันทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายเวลาอยู่ใกล้เรา
คุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง 10 เท่า ครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊ก6เล่มครับ เล่มที่ 1 อีบุ๊ก100 ประโยคของคนมีเสน่ห์จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง แต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่าง มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 2 100 วิธีอ่านใจแฟน ไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทัน แต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขามูลค่า 1,990 เล่มที่ 3 100 โพสต์ของคนมีเสน่ห์คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณ ถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่า มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 4 อีบุ๊ก100 คำชมของคนฉลาด ถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลย คนก็หลงรักคุณ แต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหน คนก็ไม่เห็นค่าของคุณ มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 5 อีบุ๊ก100 checklist ของคนมีเสน่ห์คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบ ถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตาม ถ้าตามต้องตามยังไง ถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไง ให้ได้ผลมากที่สุด และเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 6 อีบุ๊ก100 ประโยค พูดให้ตัวเองดูมีค่า คนจะเห็นคุณค่าของคุณ เพราะคุณชี้นำสมองของเขา มูลค่า 1,990 บาท อีบุ๊กทั้ง 6 ชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด 11,940 บาท แต่ถ้าใคร CF โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 299 บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ 5 ท่านแรกเท่านั้น วิธีการสมัครง่ายๆ เพียงแค่ 1 add Line ID @love_ ตอง9 2 เมื่อเข้าไปที่ Line แอดแล้วให้พิมพ์รหัส 299 3 บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ 4 แจ้งสลิปไปที่ Line แอด 5 บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้ง 6 เล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ